อ่าแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านทุกที่ที่แวะเวียนเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับพวกผม Aszen Charis กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมจะมาไกด์วิธีการผ่าน Simulated Universe ชั้นที่ ห้า นะครับเอ่อหลังจากผ่านมาเนิ่นนานผมก็ผ่านชั้นนี้สักทีครับ แล้วผมก็จะมาทำไกด์ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านได้ดูนะ เอาละอย่ามาเสียเวลากันเลยครับมาถึงตัวละครที่ผมใช้เนาะตัวละครหลักที่ผมจะใช้ก็จะมีนาตาชาเป็นตัวละครหลักที่สำคัญมากเลยนะครับในการใช้เพราะว่าเป็นตัว heal แล้วก็เป็นตัวล้าง debuff ด้วย ซึ่งคุณแม่ครับข้าจะมี skill skill หนึ่งที่จะจะทำให้ฝั่งเราตีกันเองนะครับ เป็น skill ยั่วยวนหรือว่าสะกดจิต เราจะสามารถใช้ trace ของนาตาชาอันอันนี้นะครับ ในการล้าง debuff ได้ครับเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ถ้าไม่มีจะเล่นยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครเราจะตีกันเองครับ แล้วเราก็จะไม่ได้ทำ damage ใส่คาฟคาสักทีครับแล้วก็จะโดนคาฟคาตีตายนะ มันสำคัญมากจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ไม่มีเล่นยากนะ แนะนำว่าต้องอัพมานะครับ แล้วก็มาร์ช ตัวละครตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าจะเป็นตัวละครโล่แล้วก็จะมี skill ไอ้นี่เหมือนกันนะครับ เอ่อไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อ่านี่ Purify ชื่อ skill คุณนะเนี่ย อันนี้นะครับจะลบ effect debuff ได้หนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ เอามาช่วยนาตาชาเนาะถ้าสมมุติว่านาตาชาโดน โดนแบบยั่วยวนไปเนี่ยก็ก็มี มาสเนี่ยแหละครับจะช่วยนาตาชาล้าง debuff ได้ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นผมผมไม่ได้อัพไว้นะก็ก็ก็เล่นผ่านได้เหมือนกันแต่ยากครับ แต่ยากมากเลยนะเพราะว่าจะต้องใช้ path ของ path อนุรักษ์ ที่มี ล้าง debuff เหมือนกัน แต่ว่ามันค่อนข้างจะสุ่มมันมันโอกาสมันมันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะอัพไว้แต่แต่ไม่อัพก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือใครที่ไม่อยากใช้มาร์จะใช้เป็น G ผาดก็ได้นะถ้ามี G ผาด แล้วก็นาตาชาถ้าใครไม่มีก็จะใช้เป็นไปรูก็ได้นะแต่ว่าไปรูก็จะเสี่ยงหน่อยถ้าเกิดว่า เราโดน charm ไปเนาะน้องแก มี debuff หรือเปล่านะผมผมไม่มีอะแต่ถ้าใครมีเอาไปลองใช้ก็ได้นะ ตัวทำ damage ครับแนะนำสองธาตุนะก็คือธาตุกายภาพกับธาตุลมธาตุกายภาพจะใช้เป็นสู้ชางนะครับ ใครไม่มีสู้ชางก็ใช้เป็น ตัวละครหลักธาตุกายภาพก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้ผ่านได้เหมือนกันเลย แต่แค่สู้ชางจะเป็นสายล่าสังหารแล้วก็เบรกได้ดีกว่ากับผ่านได้เร็วกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อีกตัวก็เป็นธาตุลมครับใช้เป็นดานเฮงหรือว่าซัมโปก็ได้ ส่วนใครมี บอนเนียห้าดาวก็ใช้ก็ได้นะครับ ดีเหมือนกัน ส่วนใครไม่มีเป็นสายฟรีก็ดันเฮงเนี่ยครับดีที่สุดเพราะว่าจะมี skill สามารถอ่า ลด action หรือลดความเร็วของศัตรูได้เนาะก็จะทำให้คาฟค่าออก turn ได้น้อยลงนะครับ ส่วนเลเวลตัวละครแนะนำก็ สี่สิบทับห้าสิบ ก็ผ่านแล้วนะครับ หรือใครจะเล่นเป็น ห้าสิบทับห้าสิบ ก็ได้ครับไม่ไม่ต่างกัน เอาง่ายๆก็คืออัพเลเวลตัวละครให้สุดทุกตัวครับ light cone เหมือนกันครับ light cone ใช้เป็นอะไรก็ได้เนาะตามที่มีเลยให้ตรงสายแล้วก็แนะนำไปสี่ดาวนะครับ แต่ว่าสามดาวก็ผ่านได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนผมผ่านสู้ฉางผมก็ใช้สามดาว ก็ใช้ตรงสายอัพเลเวลให้ได้ตันเท่าที่ตันได้นะ เพราะว่าสำคัญด่านนี้คือเราต้องไม่ตายนะครับ แต่นาตาชาอาจจะต้องอัพ relic เยอะหน่อยนะ เพราะว่า เป็นตัว heal สำคัญเนาะถ้าเกิดว่า heal ไม่ขึ้นเนี่ยจะอันตรายเพราะว่าคาฟคามีท่าตีหมู่ที่ค่อนข้างอันตรายเยอะนะครับอย่างท่าปาระเบิดหรือท่าปาดดาบเนี่ยถ้าเกิดว่าโดน combo กันไปแล้วตัวละครตัวหนึ่งตายนี่คือจบเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงเลือดตัวละครเนี่ยให้ได้อยู่ในระดับสูงเข้าไว้นะก็แนะนำให้อัพ ของบวก เอช พี ให้ ตัว heal ของเราเยอะๆนะครับ ครับเท่าที่ผมเล่นมาก็อัพประมาณนี้ครับก็ชิวๆเลยครับ ส่วนของมาร์ช อ่า relic ที่ใช้แนะนำเป็นเซตนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้เป็น relic อะไรก็ได้ผสมผสมกันนะครับอัพส่วนหัวให้ได้เลเวลเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะผมเล่นแค่มาร์ชหมวกบวกเก้าเนี่ยแล้วก็ไลโคนเวลเต็มกับตัวละครเวลเต็มก็ผ่านได้แล้วครับ สู้ช้าง relic ที่แนะนำก็เป็นอันนี้นะครับไปแลกมาจากร้านค้าของดาวเคราะห์ที่สอง จากเมืองใต้ดินเอามาใช้ก็ได้นะครับ หรือใครไม่มีก็ใช้เป็นเซต speed อันนี้ที่หาได้ทั่วไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าอัพหมวกหน่อยนะครับอัพหมวกให้ได้เลเวลเยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเราจะได้ไม่บางเกินไปเนาะ ด้านด้านเฮิงก็เหมือนกันครับใช้เป็นเซตอะไรก็ได้นะจากที่ผมใช้ใช้เป็นเซตนี้นะบวกบวกสิบสองอันนี้เลยนะครับ ก็ใช้แค่นี้ก็ผ่านได้แล้วนะครับ โอเคต่อมาเรามาดูกันที่ monster ที่เราจะต้องไปเจอในด่านครับก็คือคุณแม่ครับค่ะครับส่วนลูกน้องก็ ก็อย่าไปใส่ใจมันมากครับผ่านได้อยู่แล้วครับลูกน้องนี่ผ่านง่ายจะตายครับ โอเคมาถึงคุณแม่ครับค่ะครับจะมี ท่าที่อันตรายก็คือท่าที่คุณแม่จะสามารถสะกดจิตเราได้หรือว่ายั่วยวน ยั่วยวนได้ก็จะทำให้ตัวละครฝั่งเราเนี่ยตีกันเองนะครับซึ่งเราจะเสีย turn ตัวละครตัวนั้นไปเลยแล้วก็ตัวละครตัวนั้นก็จะมาตีตัวละคร ฝั่งตัวเองด้วยถ้าเกิดว่าครับค่ายั่วยวนตัว damage ของเราเนี่ยอาจจะอาจจะพอทนได้นะเพราะว่าเราจะสามารถใช้มาสหรือว่านาตาชาในการล้าง debuff ตรงนั้นออกไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า นาตาชาโดนซะเองเนี่ย ก็ก็ลำบากนะครับใครที่มีตัวล้าง buff แค่ตัวเดียวแต่ว่าจะหมดปัญหาไปถ้าอัพ skill Purify ของน้องมาสนะครับก็ถ้าเกิดว่านาตาชาโดนก็ให้ มาสล้างถ้าเกิดว่ามาสโดนก็ให้นาตาชาล้างครับแค่นั้นครับ คาฟคาก็จะหมดความน่ากลัวไปครับเหลือแค่เรื่อง damage ของคาฟคาครับ ที่จะทำ damage หมู่มีท่าทำ damage หมู่ค่อนข้างบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าโยนระเบิดหรือว่าท่าฟันดาบที่ค่อนข้าง damage รุนแรงเลยถ้าเกิดว่านาตาชาของเราฮิวไม่แรงเนี่ยก็อาจจะโดนท่าสองท่าเนี่ย combo กันแล้วก็ ตายตัวละครสักตัวหนึ่งตายไปได้เลยนะ มันจะอันตรายครับถ้าเรากะจังหวะการใช้ฮิวได้ดีไม่ตัวละครของเราเลือดไม่น้อยเกินไปใส่ ใส่โล่ของมาสเนี่ยเน้นใส่ให้ตัวทำ damage นะครับอย่างตัวของ สู้ชาง เอ็ม ซี กายภาพแล้วก็ใส่ให้ดานเทิงก็ใส่ให้สองตัวนี้ครับใส่สลับกันไปเรื่อยๆครับ ส่วนโล่ของทางฝั่งของนาตาชากับของมาสไม่ต้องไปใส่ให้กันนะมันถึกอยู่แล้วตีไม่ตายหรอก แค่นี้ครับก็จะผ่านได้ง่ายๆแล้วนะครับ แวบมาถึง path ที่เราจะเลือกใช้นะผมเลือกใช้เป็น path ล่าสังหารเพราะว่าเป็น path ที่ผมถนัดที่สุดนะเอาจริง path อื่นก็ผ่านได้นะครับแต่ว่าผมถนัด path ล่าสังหารที่สุดนะผมก็จะมาแนะนำ path ล่าสังหาร path ล่าสังหารไอ้ที่แนะนำก็จะมีอันนี้นะครับ เมื่อตัวละครศัตรูเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรากด skill ของ path ล่าสังหารเนี่ยจะทำจะสร้าง critical แน่นอนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรงคีเพิ่มด้วยแล้วก็จะฟื้นฟูพลังงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตามตัวละครที่เรากำจัดได้โกการเล่นผ่านเข้ามานี่ง่ายมากเลยครับเพราะว่าโหกดตัวค่าตัวเลือดน้อยๆค่าตัวลูกกระจอกเนี่ยมันรีรีกดได้อีกสองทีโอ้โหสบายครับผ่านเล่นผ่านเข้ามาง่ายตอนเจอครับค่าเนี่ยตอนครับค่าเลือดเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดไปทีนี่โดนแรงมากเลยครับอันนี้แนะนำเลยครับ ส่วนถ้าเกิดว่าไม่ได้จะใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับเอ่อที่กดได้สองทีนะครับเอ่อก็ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าครับค่ามันเสกลูกน้องแค่แค่ทีเดียวมันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับในการเอามาแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าสุ่มไม่ได้ก็เอาอันนี้ก็ได้นะหรือว่า action อันนี้นะครับหลังว่าอันนี้ก็ดีนะครับหลังจากใช้ skill ของพาราสังหารแล้วเราจะได้ turn turn ทันทีเสื้อนี้เป็นอันที่ดีมากๆเลยนะครับส่วนของสองดาวมีแนะนำจริงๆก็อันนี้นะครับทุกครั้งที่โจมตี ผ่านไปหก turn จะเร่ง action ตัวละคร ปัจจุบันคือตัวไหนตีแรงสุดของคุณเนี่ยจะได้ turn ฟรีมาเลย turn หนึ่ง ก็ก็ได้เลยนะ ง่ายๆครับอันนี้ก็คือได้เดได้ turn เบิ้ลนะได้ turn เบิ้ลอันนี้สมควรเอามาอย่างยิ่งครับถ้าได้นะถ้าถ้าสุ่มได้ก็ก็จะดีมากครับอันนี้ส่วนอันอื่นก็ถ้าเป็นผาดล่าสังหารก็เอามาเลยก็ได้ครับเพราะว่ามันจะมีอันนี้นะครับผาดล่าสังหารทุกๆหนึ่งพองตัวละครของเราจะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้น ถ้าเรายิ่งมีผาดล่าสังหารเยอะขึ้นเราก็จะได้ turn action เยอะขึ้นครับค่าก็จะได้ turn น้อยลงครับเอาก็ดีนะครับ เอามาให้หมดเลยครับพวกนี้ดีหมดเลยนะครับของผาดล่าสังหาร อยากจะสุ่มหาของผาดอื่นด้วยเนี่ยก็มีอันนี้ครับ เอ่ออันนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวล้าง debuff ตัวเดียวก็จะดีมากนะครับแต่ว่า แต่ว่าถ้ามีสองตัวแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะแต่ว่าในคลิปผมใช้เป็นอันนี้นะครับเพราะว่ามาร์ชผม ไม่ไม่ได้อัพ เทรสไอ้ Purify ไว้ผมก็เลยต้องใช้อันนี้นะ ส่วนอันอื่นก็ส่วนอันอื่นก็มีอันนี้ครับ เมื่อตัวละครมีโล่จะได้รับ damage ลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ อันนี้ดีมากนะครับเพราะว่าตัวละคร damage ของเราจะลด damage โอ้ลดลดเยอะมากอ่ะ ก็คือคาบค่าตีตัวที่มีโล่นี่คือตีไม่เข้าเลยนะครับส่วนสองดาวของสายอนุรักษ์ก็มีอันนี้ครับที่ดีเหมือนกันก็จะได้ เอ่อโล่มา ของสายอนุรักษ์ที่เสกโล่ครับเอาเอามาได้หมดเลยนะครับ ส่วนของสายอื่นถ้าใครอยากจะเล่นเป็นสายแช่แข็ง ของพรความทรงจำเนี่ย ก็ ก็ก็ได้นะครับอันอันนี้ครับเมื่อตีศัตรูหกครั้งก็จะมีโอกาสแช่แข็งแต่ว่าต้องอัปเกรดนะครับอันนี้ แต่ว่ามีติดก็ไม่เป็นไรนะครับแนะนำก็ให้หา พอละสังหารไว้เยอะผสมกับอนุรักษ์ สองสาม อันนะที่สำคัญสำคัญนะครับก็มีอันนี้อันนี้แล้วก็ อันนี้นะครับ จะสามารถทำให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้น ใครมีเจอผ่านก็เล่นสายเดิมได้ครับ เล่นสาย ระเบิดโล Earthquake ครับก็ก็จะเล่นง่ายเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วหลังจากที่ หลังจากที่ดูกันไปแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเล่น Simulated Universe เออเอาเอา Simulated Universal ชั้นที่ห้านะครับ ก็ใครที่มีข้อติชมหรือ อ่า มีเทคนิคลับที่จะทำให้ผ่านได้ง่ายกว่านี้มาแนะนำก็เชิญได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ผมอ่านและตอบทุกคอมเมนต์นะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไว้เจอกัน